สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนขอเข้าจังหวัดมุกดาหารสำหรับชาวต่างชาติและคนไทยที่กลับจากต่างประเทศ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ 1. เข้า www.mukda-savan.com 2. ลงทะเบียนประวัติส่วนตัว 3. ลงทะเบียนขอเข้าจังหวัดมุกดาหาร 4. Download Application mukda-savan เพื่อ Check in ในระบบนะครับ เราจะมาเริ่มต้นวิธีที่ 1 ดังต่อไปนี้นะครับ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับผม โดยในหน้าหลักของเว็บไซต์จะมีทั้งหมดอยู่ 4 ปุ่มครับผม ปุ่มที่ 1 คือปุ่มลงทะเบียนสำหรับชาวต่างด้าวนะครับ อันนี้จะให้ ชาวต่างด้าวหรือบุคคลที่เข้ามา ทำงานในจังหวัดมุกดาหาร ลงทะเบียนนะครับ ส่วนปุ่มที่ 2 จะเป็นปุ่มลงทะเบียนสำหรับชาวต่างชาติ หรือคนที่กลับจากต่างประเทศนะครับ ส่วนปุ่มที่ 3 จะเป็นปุ่มสำหรับการแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลครับ ปุ่มที่ 4 จะเป็นรายงานสถิติการเข้าเมืองมุกดาหารของชาวต่างชาตินะครับ เราจะเริ่มต้นจากปุ่มที่ 1 ก่อนนะครับ เมื่อคลิกไปปุ่มที่ 1 หน้าถัดมาก็จะเป็น หน้าของ Consent Form นะครับ ให้กดยอมรับนะครับผม จากนั้นก็กดปุ่ม Enter นะครับ ต่อมานะครับ ให้ท่านใส่หมายเลขครับผม เป็นหมายเลข อนุญาตเข้าทำงานนะครับ 13 หลัก จากนั้นนะครับในหน้าเพจนี้นะครับก็จะเป็นหน้าเพจที่รายงานประวัตินะครับ ในกรณีที่ท่านเคยลงทะเบียนนั้นแล้วนะครับ ก็จะขึ้นประวัติ การเข้าใช้งานเข้าจังหวัดมุกดาหารนะครับ ส่วนท่านที่ยังไม่เคยนะครับ ก็จะไม่มีข้อมูลตรงนี้ให้กดลงทะเบียน เดินทางเข้าจังหวัดมุกดาหารสำหรับชาวต่างชาติได้เลยครับ จากนั้นนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะแสดงหน้าแบบฟอร์มให้ท่านกรอกประวัติส่วนบุคคลนะครับ โดยระบุสัญชาติ ชื่อ นามสกุล เพศ อายุ ที่อยู่ จังหวัดที่เคยพักอยู่ในจังหวัดในประเทศไทยนะครับ และก็รหัสผ่านในกรณีที่ท่านต้องการที่จะ เข้ามาแก้ไขข้อมูลนะครับ ในหน้าถัดมานะครับก็จะเป็น หน้าของการลงทะเบียนขอเข้าเมืองนะครับ เริ่มจากการกรอกข้อมูลวัตถุประสงค์การขอเข้าเมืองนะครับ จากนั้น ให้กรอกวันที่ต้องการเดินทางเข้าจังหวัดนะครับ และกรอกวันที่ สิ้นสุด การเดินทางนะครับ นั่นก็คือการออกจากจังหวัดมุกดาหารนะครับ กดต่อไปครับ จากนั้น ให้กรอกข้อมูลอำเภอที่เรา จะต้องการไปพักนะครับ พร้อมกับตำบลครับ ต่อมาให้กรอก ชื่อผู้รับประกันที่อยู่ในประเทศไทยครับ พร้อมกับเบอร์โทรของผู้รับประกัน ที่อยู่ในประเทศไทยครับ กดต่อไปครับ ในหน้าเพจนี้จะถามคำถามนะครับ นั่นก็คือ ท่านรู้สึกมีไข้หรือมีอุณหภูมิร่างกาย ที่มากกว่า 37.5 องศาเซลเซียสหรือไม่นะครับ ท่านก็ ตอบทำแบบประเมินไปเลยนะครับ ในหน้าต่อมานะครับก็จะถามคำถาม ท่านมีอาการไอเจ็บคอคัดจมูกน้ำมูกไหลหายใจเหนื่อยหายใจลำบากหรือไม่นะครับ แล้วก็ตอบไปเลยนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่ จากนั้นนะครับ ในหน้านี้นะครับ ก็จะให้ท่านกรอกข้อมูล ผู้ติดตามหรือผู้อยู่ ในการดูแลหรือควบคุมในการเดินทางในครั้งนี้ของคุณนะครับ โดยระบุเป็นตัวเลือก ในกรณีที่ไม่มีก็ เลือกไม่มีหรือบางท่านอาจจะมากับลูกหรือบุคคลที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ ก็ให้เลือกจำนวนได้เลยนะครับ ต่อไปให้กรอกนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตน เพื่อที่จะเข้าในตัวแอปพลิเคชันนะครับ กดบันทึกครับ จากนั้นให้ระบุ ผู้ติดตามนะครับผม โดยระบุข้อมูลพอสังเขปดังต่อไปนี้ครับ ระบุชื่อ นามสกุล และอายุ ของผู้ติดตามนะครับ จากนั้นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการลงทะเบียน หากท่าน ได้รับอนุญาตเข้าจังหวัดนะครับ ก็จะเจอหน้านี้นะครับ ท่านสามารถเข้าใช้งาน ตรง Mobile Application ได้โดยใช้หมายเลขโทรศัพท์ในการ เข้าใช้งานนะครับ